นี่ก็
โอ้ยพี่น้อง
แห้งเสาไปนะแห้งเสาไปนะ
บ่อยากเว้าหลายยายห่าง อืม บ่ได้กินโดนเด้ตั้งแต่งัวเป็นโรค
เศร้าเหรอบ่พ่อ
เนาะ
ร้านนี้ก็แซ่บได้นี่ร้านนั้น
อืม
ร้านหมองมุมนี่แหละ
นะ
นี่ล่ะ
ลูกเจริญเนี่ย
ก็ร้านนี้ล่ะ
มามา อืม
แซ่บใส่ใจแซ่บ
ได้ แซ่บขนาด
เอาเข้ามาเลย
คูเปอร์ โอ้ยคัน
ถ้าพ่อหวนบ่ตก ตื่นตื่นแต่เช้า
แหน่เขาบอกว่าคือไม่หมูดเราแต่
มันจั่งสิเป็นเพื่อนกันซั่นเนาะ
แม่บอกไปแล้วพ่อยังมาบอกไปลืมอยู่
ป้อม ป้อมแปมเนี่ยมองก็ฟิว
อืม
แซ่บแซ่บเอง
ว่าจะซื้อเนี่ยว่าไปหาซื้ออย่างมาแกงสมมติได้
ไม่ได้ซื้ออันนี้อันนี้แซ่บแซ่บนะของแซ่บกินเป็นเนาะ
โอ้นี่เนี่ยมันก็จะกินไหมกินเลยเนี่ย
ว่า
แซ่บ
เหมือนใช่แล้วร้านพี่แป๋วกินหมูกระทะ
ง่ายอัน ง่ายอยู่ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดมาฝาก
มื้อแรงกินหมูกระทะ
นั่นนะกองหนึ่งเด้อ
มื้อว่ามื้อคืนก็กินหมูกระทะมื้อแรกนี่ก็กินกินหมูกระทะอีก
เปอร์
กินแล้ว
แมวขาลงเออ
กินโหลดยามมันยำได้
ขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้
อืม
เอาแม่คือว่าแม่ไปกินหมูกระทะอะไรบ้าง
ไป กินร้านบ่ ไปอะไรอยู่ ทางสิกินซ้ำใดก็ไปนำตัวเนาะอยากไปไหม
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้เมื่อวานนี่อั่นเลี้ยงพ่อแล้วเด้มื้อนี้ก็สิตู้เราน้ำพ่อคือเก่าแล้วนะ
แกงจักหน่อยนะ
ไป
เนี่ย
ได้บ่
แบ่งเลย
เอาทางเอาทางของทางนั้น
พิเศษได้เนี่ย สั่งพิเศษ
เพิ่นเฮ็ดสะอาดตอนนั้น
อืม
บ่ได้กินโดน
ปั่นน้ำยายก่อนปั่นกินน้ำปลาซิวเดี๋ยวสิพาไปกินเลย
สั่งพิเศษ
ต้องไปซื้อมาถอดบ่
มันกินหยังกันกินให้มันอิ่มอะกินเลย
ฮะไปซื้อมาถอดอยู่นี่
นั่นดิไปกรอกอ่ะ
มันน่ะไปซื้อเป็นกล่อง
กินเลย
คือแม่นี่
มันหลายอยู่นี่อันนี้ก็อ้อมไก่ใช่ผักอัน
นี่แม่ เรื่องมากแล้วอีผากมึงเอ้ยสแต็กก็สแต็กลงไปหยัง
เอาเว้ยบ่สิ สิซื้อมาทอดเที่ยงแหมกับตำบักหุ่ง
เรียงกันจังว่ากันอันนี้สแต็กไปก่อน พี่น้องเขาก็บอกคือเก่าเลยพี่น้องเขาว่าเป็นผู้จัดการแล้วต้องพูดเพราะธุระเด้อเขาว่า
สำหรับกฎเหล็กก็ตั้งขึ้นมาแล้วสองข้อ
อืม
พอยังฮอดีแต่งตัวคือคือ
เลขาผู้จัดการ
แจ็คเขาสิเอาบ่เด้
หึ
พี่ฮอดดีแหมแต่งตัวเป็นเลขาเจ้าแหมเดี๋ยวนี้ ใส่สูทถ่ายคลิป
บุพานออกมันเถ่าโพด เข้ามาเอาแจวใส่แสบก่อน
ไปเลย
อืม
ผมบ่
อืม
ปลาซิวพี่น้องครับปลาปลาซิวมันไข่แท้
อันใหญ่ <coughs> อืม
มีแต่ปลาไข่เดี๋ยวนี้
ใช้ได้หลายเหรอเพื่อน อืมไม่แสบ มาเด้อพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ไกลบ้านก็สิคิดฮอดเนาะ
จับได้ป่ะเนี่ยเออใส่ใส่เหมือนแหงดี
ไข่ค่ะพี่น้องไข่
แก้ว
ปลาปลาซิวไข่
ล้วนๆไข่บ่คือตัวปลาซิว
อืมเจ้าของหยัง
อืม
อืม
เดี๋ยว
ไข่ปลาเพิ่นกินปลาซิว
ปลาซิวไข่
มันย้ายลูกบ้านที่ท่านเหี่ยวว่ามาหา
หมู่บ้านนี่แม่ว่ามันปลาซิวนี่แม่กินเข้าไป ปลาเทศไป
เบิ่งคำสิเว้ากับแม่บูดจักสิว่าจั่งใด
ตอนนี้แจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มันบ่กล้า
ศิลปินจะมาอีกเยอะ
อืม
ขนาดยังไม่ออดิชั่นนั่นเนี่ย
อืม
ไม่ต้องห่วงครับ ต้องดีกว่าเก่าแน่นอน แค่ผู้จัดการขึ้นลำก็ไม่ธรรมดาแล้วโทรไปสั่งสูตรตรงเสา
ป๊า
เดี๋ยว
ด
เขาว่าคิวบวางเขาว่า
เดี๋ยวสิถามร้านนี้ป้อมแปมก็สิจองตัดชุดขึ้นชุดหนึ่งคือกัน
อืมถามไปนะถามไปนะ อยากได้สักสองชุดเอาใส่
ร้านนี้อยู่บขสโกสุมนี่ตัด
ยุ
เอา
ให้งามงาม
ทางมันบ่กินนะแต่
เอาใส่ยังไงเด้อ
เกแก้ว
ว่านัวมันนัวนัวมาน้ำปลาเลย
ร้านเกดแก้วแหม
อืม
นัว
ร้านที่เคยตัดชุดให้อุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ไปเลยห้าหมื่น
ร้าน
เกแก้ว
ร้านที่ตัดชุดให้อุ๋งอิ๋งหรือเปล่าโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กับพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไป
เอาสียังวะ
เขาค่ะ
สีเขียว
อืมสีเขียวมันเถาโพด
เอาก็พูดเท่าแล้วไหม
เอ้ยสีขาวให้เบิ่งได้บ่คือสิงาม
อืม เบิ่งเงาหน้าเจ้าของแน่ไม่ใช่สีขาวน่าเผื่อ
สีขาวสีน้ำเงินเนี่ยสีม่วงก็สวยอยากใส่สีม่วง
ง่วงไหมเรา
เตรียมเงินบ่พ่อ
อืมคืออยู่
กินกินกินข้าว
อืม
แซ่บบ่เพิ่น
ครับ
ใช่เรื่องบ่ล่ะ
น่าจะแซ่บเด้
สุดยอดอาหารเช้าครับวันนี้
แซ่บเพิ่นเฮ็ดสะอาดแม่ว่าร้านนี้
อยากงั้นก็กินนั่นล่ะแต่ไพ่โหลดก็ตายแล้วล่ะ
แม่นอยู่แต่รู้สาเหตุไป
อืม
นอกจาก
ไม่โดด
นอกซื่อๆเหรอ
ล้มเหลว
ดารา
ไม่โดดต้องคนบ่
ที่นั่นก็ยังเป็นมะเร็งหยังก็
อืมเอ๋
พี่เอ
มาเล่งระยะสุดท้าย
การไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ
กินว่าซั่นสะอาดว่าซั่นเด้อ
อื ม
คนอยู่บ้านผักฮอดแต่ดังแต่พิมพ์เป็นมะเร็งตายซ้ำ
หมอก็เป็นตากินฮอดกินจะไปอืม
ชีวิตไม่ยุติธรรมเลย
ไม่ยุติธรรม
บัดถ้าเราใช้ชีวิตสุรุ่ยใส่ร้ายเราก็ยังอยู่อยู่
อือไปเฮา
หรือที่จริงแล้วเราสกปรกเกินไป
เมื่อเงินฝ่าใส่เงินนะ
อุ๊ยบ่มีสิไปจั่งนั้นดอก
อิหยังล่ะ
เขาเอิ้นว่าอิหยัง
เอิ้นออม
ออมแต่ผักหวานมัน
อันนี้อ้อมปูเด้อ
อืม
อันนี้อ้อมปู
ผักหวานบ้าง มันบ่ผักหวานบ้างหากินยาก
มันสิใบใหญ่กว่าอันนั้น
ตะกี้แม่เล่นเอามาเล่นข้าวของ หมามัน
ยามหิวก็กินเอากินเอาแล้วก็อิ่มมัน
เนี่ยมันหิวบัดเนี้ยมันอิ่มมันไปแล้วมันเนี่ย
อืม
ถ้าจะไปกินแล้วว่าเป็นนางเศร้า
มันก็เศร้าคือกัน
บ่หนู
มันมี
กินอิ่มแล้วเป็นนางเศร้า
แม่น
แม่น
ยามกินน้ำใจสิขาด
อืมเป็นแม่ยายกับว่าพามเป็นนะเป็นนักการเบิดบ่แม่นแต่ยายดอก
อืม ถ้าลงแข่งเขาตาย
พวก
มันหายใจบ่ทั่วท้อง
อยู่นะ
เขาแค้นเขาตายเด้อให้กินระวังเด้อ
อืมมันอิ่มแล้ว
ตายอิ่มตายโลด
บ่ตายละ
ดีกว่าตายหิว
อืม
บ่ตายง่ายดอกหนีหลายอยู่
บ่ตาย
มาพี่น้องมา
ยายไปหาเห็ด บ่
อือ
แต่เห็นเขาไปหาอยู่ซุมอัน
มันบ่มีดอกแถวนี้ พุ่นไปอุบลพุ่นเฮ็ดออกว่าซั่น
นั่นก็บ่
อืม
จะไปหาสายสังกปดี
หาอยู่โคกมาโคกโคกแน่เรานี่แหม
เออ
ลูกหลาไปหา
อยู่แถว
มีซุเห็ด
อ้าวอ้าวแมงวันมันก็เป็นตาสร้างไข่อย่างนี้
อืม
ว้าย
เอา
แต่ไปหาเห็ดกับคนดีว่าซั่น
อืม
เอฟ ซี เด้อน่ะ
ไป
หาเห็ดไปฝันที่เนาะก็ไปหยังกับ
เอฟ ซี เด้อ คันยายหวานไปเบิ่งหมอลำวงสองยายแม่นเลาติปไปให้โลด
หือ
ยายหวานเบิ่งหมอลำวงสอง เอาทิปไปให้นะเอาทิปไปให้หลานแหน่
อ้าวบ่ได้ไปเซ็นสัญญามื้อนี้
นาโน่โน่
บ่
ก็ไม่เหมียว ไม่อยากไปทำธุระ
ผู้ใดไปทำธุระ
ล่ะ
เพราะหยัง
ก็
ไปจัดการนั่น ของ
หือ
มันสิเสีย
ของหยัง
เอ้าก็ของดิ รู้สึกมั่ว ลังอะ เขาลงลังใบบัดนี้เขา ปีบังหันสุดเสียสองชุด
อืม อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาไปโดน ชุดละเสียสองชุดเลย